สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรากลุ่ม Pre-Stock ครับ ซึ่งจะเป็นกลุ่มที่ทำ เอ ไอ ที่จะมาทำนายดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของไทยนะครับ Pain point เลยนะครับ ก็คือในตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยนักลงทุนรายย่อยต่างๆมักประสบปัญหาในการวิเคราะห์แนวโน้ม จากกราฟราคาครับ เนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีความซับซ้อนที่สูง แล้วก็อีกทางยังต้องอาศัยประสบการณ์อย่างมากในการวิเคราะห์ครับทำให้ไม่สามารถประเมินแนวโน้มราคาล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ การทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการลงทุนให้นักลงทุนใหม่ๆด้วยครับ เราจึงได้พัฒนาระบบ เอ ไอ ที่สามารถทำนายแนวโน้มราคาได้จากกราฟราคา ของหุ้นกลุ่ม เซ็ต ห้าสิบ ครับ โดยจะใช้โมเดล Deep Learning ในส่วนของ Long Short Term Memory หรือว่า แอล เอส ที เอ็ม ครับ เพื่อช่วยในการคาดการณ์ทิศทางราคาหุ้นจากทั้งข้อมูลในอดีต แล้วก็จะเอามาแสดงผลผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะครับ เอ ไอ Theory และ Algorithm Architecture ของพวกเรานะครับ ก็ เอ ไอ Algorithm ที่ใช้ก็จะเป็น Recurrent Neural Network หรือ อาร์ เอ็น เอ็น ครับ โดยจะเป็นในกลุ่มของ Long Short Term Memory หรือ แอล เอส ที เอ็ม เหมือนที่บอกไปครับ ซึ่ง ไอ แอล เอส ที เอ็ม เนี่ย มันก็จะเหมาะสำหรับข้อมูล Time Series อย่างเช่นกราฟ หรือราคาหุ้นที่เราได้เอามาทำครับ ส่วน Architecture ของระบบเรานะครับ ก็ทางด้าน Front End เนี่ย เราก็ใช้ React ในการเขียนนะครับ บวกกับใช้ Axios เอ พี ไอ ในการรับส่ง เอ พี ไอ ไปคุยกับหลังบ้านครับ แล้วก็ในส่วนของ Back End เนี่ย เราได้ใช้ Python ในการเขียนโมเดลทำนายโมเดล แล้วก็ใช้ฟังก์ชันต่างๆครับ แล้วก็ใช้ Fast เอ พี ไอ คู่กับ Python นะครับ เพื่อรับส่งข้อมูลกับหลังหน้าบ้านหรือ React ครับ แล้วก็โมเดล Layer ก็ผมใช้ TensorFlow ในส่วนของ Keras ครับ เพื่อสร้างโมเดล แอล เอส ที เอ็ม ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลราคาหุ้นย้อนหลังครับของ ตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็เป็นดาวน์โหลดมาครับ ส่วน Design และ Workflow นะครับ ก็อย่างแรกเลยผู้ใช้เนี่ยเข้าเว็บไปนะครับ แล้วก็ เลือกจำนวนวันที่ต้องการทำนายนะครับ แล้วก็คลิก Generate แนวโน้มขึ้นมาครับ เมื่อผู้ใช้ได้เลือกจำนวนวันแล้วคลิกแล้วเนี่ย ทางด้าน Front End เนี่ยก็จะรับคำขอเป็นจำนวนวันครับ แล้วก็ส่ง เอ พี ไอ ไปยัง Back End เพื่อบอกว่าจะทำนายหุ้นเท่านี้อ่าเป็นระยะเวลาเท่านี้นะครับ ในทางด้านของ Back End เนี่ยก็จะดึงข้อมูลออกมา แล้วก็เตรียมการพยากรณ์ด้วยโมเดล แอล เอส ที เอ็ม นะครับ พอพยากรณ์เสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งผลลัพธ์ซึ่งเป็นข้อมูลกลับไปยัง Front End เพื่อให้ Front End แสดงเป็นกราฟอีกทีครับ Design and Workflow เหมือนที่เหมือนที่อธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ก็ทางด้าน Front End เนี่ยก็ รับคำขอมาครับ แล้วก็ รับข้อมูลเป็นจำนวนวันมาครับ แล้วก็ส่ง ส่งข้อมูลผ่าน เอ พี ไอ ไปยัง Back End นะครับ ว่าต้องการทำนาย สาม วัน Back End เนี่ยก็จะ ทำนายออกมา สาม วันนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลกลับไปเป็น กราฟหุ้นที่มีอยู่แล้วนะครับ บวกกับกราฟทำนายนะครับ ก็จะส่งไปผ่าน JSON นะครับ ในส่วนโค้ดรีวิวเนี่ย เดี๋ยวจะเอาโค้ดจริงให้ดูเลยนะครับ ก็ในส่วนของ Backend นะครับ ที่บอกไปว่าเรามีการใช้ Fast เอ พี ไอ ในการรับส่ง เอ พี ไอ ของทางด้าน Backend กับ Python นะครับ แล้วก็ใช้ Pandas กับ NumPy ในการอ่านข้อมูลนะครับ และใช้ TensorFlow ในส่วนของ Keras Model ครับ ในการสร้างสร้างและโหลดโมเดลมานะครับ ก็ตอนแรกก็จะเป็นสร้างโมเดลผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็บันทึกไปในไฟล์โมเดลครับ พอเราได้ไฟล์โมเดลมาแล้วเนี่ย เราก็มาจัดการกับ เอ พี ไอ นะครับ ก็นี้จะเป็นฟังก์ชันของ เอ พี ไอ นะครับ ก็ในการส่ง เอ พี ไอ ก็อยู่เป็นส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า predict ครับ ก็จะ เอาจำนวนวันเนี่ยเข้ามานะครับ แล้วไปเอาเข้าโมเดล แอล เอส ที เอ็ม นะครับ จากนั้นก็จะส่งไปให้ไปหาหน้าบ้านครับผม และต่อมาในส่วนของอ่าหน้าบ้านนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านก็ใช้ Axios เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็ในส่วนของชาร์ตเนี่ยก็จะเอามาพลอตเป็นกราฟนะครับ ก็ linear scale ก็จะเป็นกราฟเส้นครับ แล้วก็จะเป็น ชื่อเรื่องแล้วก็จุดในเส้นต่างๆครับ และนี้ก็จะเป็นการ รับคำขอมาจากหลังบ้านนะครับ ก็ใช้พอร์ต แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็เรารับคำขอมาเป็นจะเป็นก็รับ หุ้นหุ้นที่เคยมีมาแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นหุ้นที่ได้ทำนายออกมานะครับผม ซึ่ง หุ้นที่มีอยู่แล้วหรือว่าหุ้นที่ได้เกิดไปแล้วครับหรือใน Dataset เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินครับ แล้วส่วนหุ้นที่เราทำนายออกมาใหม่ครับ ก็จะเป็นเส้นสีชมพูหรือว่าเส้นสีแดงครับผม จากนั้นก็จะ return ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าหลังบ้านมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็จะ handle error ไว้โดยการขึ้น loading data ครับ ก็เดี๋ยวจะมา demo ให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอปเรานะครับ ก็ทางด้านซ้ายบนเนี่ยก็จะให้เลือกจำนวนวันว่าจะ ทำให้ทำนายมากี่วันนะครับ เหมือนนี้ที่กดทำนายไปก็เป็นหนึ่งวันนะครับ ก็จะเป็นจุดเดียวตรงนี้ ก็จะเมื่อชี้เข้าไปเนี่ยก็จะบอกว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่และทำนายวันที่เท่าไหร่ครับ ซึ่งใน Dataset เราเนี่ยเราทำนายมาถึงแค่วันที่ วันที่สองเดือนห้านะครับผม เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าเราทำนายสามวันเนี่ยจะเห็นได้ว่าเส้นมันก็จะขยับออกมานะครับ ก็เป็นสามจุดก็คือสามวันนะครับ แล้วก็ ลองยกตัวอย่างเป็นสิบวันนะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยจะมีแนวโน้มขึ้นและลงอยู่บ้างนะครับ ตาม กำลังซื้อกำลังขายครับ ก็นี้สิบวันก็เป็นวันที่สิบหกครับผม ในส่วนของ Dataset ที่ใช้นะครับก็โหลดมาจากเว็บไซต์ Investing นะครับ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับการลงทุนครับ เว็บนี้จะเก็บ Dataset ของ เซ็ต ห้าสิบ ไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็มาประกอบการตัดสินใจในการลงทุนครับ ซึ่งเราเนี่ยได้เอา Dataset นี้มาเทรน เอ ไอ แล้วเอามาให้ให้ทำนายครับ ก็ตอนดาวน์โหลดมาจะโหลดมาเป็นไฟล์ไฟล์ ซี เอส วี ตามภาพครับ ก็เห็นได้ว่าจะมีคอลัมน์ date หรือก็คือวันที่ครับ แล้วก็เป็นราคา ราคาเปิด แล้วก็ราคาสูงสุดกับต่ำสุดครับ แล้วก็จะเป็นจำนวนหุ้นกับเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนไปครับผม สิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับ หรือ suggestion for improvement นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็ควรเพิ่มระบบแจ้งเตือนครับ หากหุ้นมีแนวโน้มเปลี่ยนอย่างรุนแรงครับ เช่นหุ้นมีการขึ้นอย่างมากหรือว่าลงแบบมากๆครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยเนี่ยรองรับการเทรนโมเดลอัตโนมัติในทุกวันจากข้อมูลที่อัปเดตครับ ซึ่ง เอ ไอ เราตอนนี้ยังต้องดาวน์โหลดข้อมูลใหม่ทุกวันเพื่อที่จะใส่เข้าไปและให้มันเทรนครับ ก็ในอนาคตก็อาจจะเป็นข้อมูลเรียลไทม์ได้ครับ อย่างต่อมาครับก็พัฒนา ยู ไอ ให้รองรับระบบมือถือครับ และผู้ใช้งานทั่วไปมากขึ้นครับ เพราะจะเห็นว่า ยู ไอ ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีอะไรที่สวยงามมากครับ จะเป็นแบบระบบขึ้นมาคร่าวๆเป็น demo ครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือการนำโมเดลอื่นมาเปรียบเทียบครับ เช่น Transformer Based Model ครับ เพื่อวัดดูว่าตัวไหนเนี่ยมันแม่นยำกว่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้างอิงต่างๆนะครับ ก็จะมีตัวที่สอนเกี่ยวกับพวกโมเดลต่างๆ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราได้เซตมาครับผม ก็กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ